สังคมกระบี่คนต้องเท่าเทียม
ถึงปกรณ์ ที่เคารพต้องขอเคารพเคารพน้องในความ กล้าถ้ามีคะแนนเต็มร้อยโทษนะพี่ให้ล้านคะแนนเลย กล้าที่จะลงในตำแหน่งที่ สังคมตั้งความคาดหวังไว้สูงมากลงในสธอยู่ในตำแหน่งสัปเหร่อจะเลี้ยงวันเกิดกันที่เมนจะกินข้าวกันหน้าโรงหรือจะนอนแบหลาอยู่ที่วัดเนี่ยเฝ้าศพหรืออะไรเนี่ยคนยังรู้สึกว่าเออไม่สนใจแต่พอคุณจะลงตำแหน่งนายกเนี่ยคนก็เอาภาพของจังหวัดกระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักโอ้โหภาพของทะเลแหวกภาพของการท่องเที่ยวภาพของเมือง business ไปวางให้แล้วดูเลยว่าคนคนนี้ไม่เหมาะสมนี่คือสังคมไทยที่ โลกนี้ไม่ได้อยู่ด้วยมณีเดียวนา ทรายและสิ่งอื่นมีส่วนสร้าง ปวงทาสต่ำกลางดีดุลยภาพ ภาคจากผ่านมิล้างเพราะน้ำแรงไหน น้องไม่มีเงิน น้องไม่มีทีม น้องไม่มีหัวคะแนน หลายคนก็พูดมาบอกว่า เอาเงินที่เหลือๆเล็กๆน้อยๆเบี้ยชราเบี้ยคนแก่ไว้กินเถอะ น้องอยู่กันให้เป็นสัปเหร่อต่อไปเหอะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่ได้สะท้อนกลับมาแล้วก็ย้อนไปดูผลงานของเขา ในเฟซ มันมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ว่าคนอย่างเขาเนี่ย ได้ทำกิจกรรมมากมาย มากมายอย่างชนิดที่ว่ามนุษย์คนหนึ่ง เท่าที่จะทำได้โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐ มนุษย์คนหนึ่งเท่าที่ทำได้โดยทั้งงานใหญ่เช่นงานวิ่ง เพื่อแพมเพิร์สงาน คริสต์มาสที่จัดที่แพลทินัม ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ อาจารย์ปิ่นต้องขอกราบขอบพระคุณแทนน้องเลย ที่ มีคนที่เชื่อเขา มีหลายๆท่านเลยที่กล่าวนับไม่ถ้วนเลยบุญกุศลที่ท่านทำมาเนี่ย ให้ตอบโจทย์ว่าภพนี้ใช่ล่าหงทองเดียวเอ่ย กาก็เจ้าของครองชีพด้วย อย่าเมาสมมุติจองหองกินชาติ น้ำมิตรแล้งโลกมวยหมดสิ้นสุขสาร กระบี่เป็นเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักไม่ใช่เพราะพี่สาวค่ะ เพราะผู้คนที่เชื่อว่าปกรณ์ทำได้ ขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะ
การที่บอกว่าอาชีพสัปเหร่อแต่จบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
นี่เก่งกูเห็นมึงมึงพูดเก่งกูให้มันเป็นโฆษกประจำสำนัก
ครับ
อ่านายกนาออมได้ไหมไป
โอ้ได้ครับได้ได้ได้ครับ
อ่าอ่าเรียกค่าตัวมาก่อนค่าตัวมันเท่าไหร่
โอ้ค่าตัวเหรอครับ
อ่า
ค่าตัวมาไม่เยอะฮะเอาวันหนึ่งสามร้อยพอครับแล้วก็ข้าวสองมื้อนะครับครับขอบคุณมากครับ
อ่าค่าสองมือขอบคุณ